วันนี้จะไปไหนตา
วันนี้เราจะไปงาน Thailand Game Show 2019
Thailand Game Show เหรอ
เออ
ไปดีปะ
เออ ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วไปลงมักกะสันแล้วนะครับ เฮ้ย ไอ้ตั้มกับไอ้เพชรเมื่อไหร่จะมาวะ
ฮะ
ไอ้ตั้มกับไอ้เพชร
เดี๋ยวโทรหามันก่อน
พวกมึงมาสาย
คนมาสาย
ไม่อะไรพวกกูมาตั้งแต่6:15แล้วครับ
มาถึงกันยัง
ไปไหนมา
ฮะ
เราไปไหนมา
ไปแดกข้าว
โอ้
ไม่ได้เปิด
ใครวะเฮ้ยเพชรวันนี้เราจะไปทำอะไรที่งานเกมวะ
เราจะไปส่องสาวกัน
ใช่นะฮะ เราจะไปหาอาร์เชอร์ กับ
ชื่อ
สกิททีวี
ใช่ผมมางานนี้เพื่อสกิททีวีเลย
ตอนนี้รถไฟก็มาถึงสถานีแล้วนะครับ
78รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกบินทร์บุรีไปทางสถานีกรุงเทพครับท่านผู้โดยสารความประสงค์จะเดินทางเข้ากรุงเทพนำสิ่งของและสัมภาระรอผู้โดยสารชาว
เดี๋ยวอ่ะ
เราจะไปลงที่มักกะสันกันนะครับ
ใช่มากันสัน
แล้ว เราก็จะต่อแท็กซี่ไปสยามพารากอนเลย
ใช่
น่าจะ 10 โมงถึงนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:06 นแล้วนะครับ ตอนนี้เราลงมาจากรถไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่แท็กซี่ไปสยามพารากอนเลย
ชั้น5ครับ
เออชั้นห้าเลยลูก
โอ้ยคนเยอะ
ถ้า ไปเดินแบบวัยรุ่นล้วนๆก็คือฝั่งตรงข้ามพารากอน
อ๋อ
สยามสแควร์
สยามสแควร์
มีแต่รุ่นพวกหนูทั้งนั้นอ่ะ
รุ่นพวกหนูที่มีตังค์
อืมใช่ถูกต้อง
ตอนนี้คือเราไปสยามพารากอนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไปสยามพารากอนเลยแต่ว่าอยากจะเดินเล่นสยามไอ้แควร์ก็ตรงข้ามถ้าอยากไปไอทีก็ไปมาบุญครอง
ใช่
อ๋อ
อ๋อ
แต่มาบุญครองมันของมันแพง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
มันขายพวกต่างชาติ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเรานะครับ Meteen ครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Thailand Game Show นะครับหรือ TGS2019 นี่เองนะครับทุกคน ก็นี่เป็นบรรยากาศและเสียงดังมากครับในงานนี้ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับผมไป
เอาครับวันนี้เราอยู่ในบูธของ AMD นะฮะ แล้วก็มีเกม Home Sweet Home EP2 มาให้เราลองเล่นกันด้วยนะฮะ
อ่า
เราจะลองเล่นกันเลยนะฮะ
<laughs> เอาวะเอาวะเอาวะ ใครโดนผีไล่แล้วมาหลบตรงนี้วะเนี่ย
ก็หลังจากที่ผมลองเล่น Home Sweet Home EP2 นะฮะสนุกมากน่ากลัวมาก jump scare ถือว่าโอเคเลย
ใช่น่ากลัวมาก
ก็ถือว่าเป็นการประสบการณ์ครับ สนุกมากดีมาก
อ่ะ
ให้บูธ AMD กับ Home Sweet Home EP2 ทำดีมากครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มานั่งพักกันก่อนนะครับ ความจริงเราไปหลายบูธมากเลย แต่เราไม่ได้ถ่ายเอาไว้คนเยอะจริงๆนะงานนี้ เหนื่อยจริง ๆด้วย เราต้องพักก่อนนะ เราจะได้เดินต่อยาวๆเลย ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบูธของ Predator นะครับ แล้วตรงนี้เหมือนจะเป็นเกม Overlord นะ ตรงนี้ก็จะเป็นบูธของ True Move นะ แต่ผมเดินไปไม่ได้ คนมันเยอะ
ไม่แรงครับ
โอ้ย นี่มัน เกมเมอร์อมตีนนี่นะ
ตัวใหญ่
ตายนะ
ไปเลยไปเลยไปให้ ไปหยิบไปขอ
ตอนนี้เราก็เจอ green ezqelusia นะฮะ แล้วก็แฟนของเขาเลยขอไปถ่ายรูปด้วยเลยนะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะฮะ วันนี้อยู่ใน งาน เจอยูทูบเบอร์หลายคนเลย แล้วก็ได้ขอลายเซ็นหลายคนเลยด้วย ถ่ายรูปหลายคนเลย รู้สึกดีมาก ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว จบ Vlog ในวันนี้แล้วฮะ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่อง Meteen ก็ด้วยนะครับทุกคน บาย
Because I'm happy. Because I'm happy.